สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวสินค้านะคะ Bebeplay โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมค่ะ วัสดุนะคะผลิตมาจากพลาสติกค่ะ เป็น food grade นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กค่ะ ปลอดภัยต่อเด็กน้อยนะคะ แล้วก็รูปร่างลักษณะของสินค้าเนี่ยค่ะ ขอบจะมีความโค้งมนนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กไม่บาดคมด้วยค่ะ อันนี้ตอบโจทย์สำหรับคุณแม่ที่ป้องกันอาการบาดเจ็บจากหลังนะคะโดยการที่เปลี่ยนผ้าอ้อมก้มลงอย่างเงี้ย คุณแม่อาจจะเกิดบาดเจ็บตรงสะบักหลังนี้ได้นะคะ สินค้าตัวนี้ตอบโจทย์ในการที่คุณแม่ๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ้าอ้อม แล้วก็ทำความสะอาดเบบีอะไรเงี้ยได้สะดวก โดยการที่ระดับสินค้ากับว่าระดับร่างกายเราเนี่ยค่ะ องศามันจะพอดีกันนะคะ ก็จะไม่มีอาการบาดเจ็บจากการต้องก้มขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ค่ะ Bebeplay โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมนี้นะคะ จะเป็นวัสดุกันน้ำค่ะ แล้วก็ล้อเนี่ยสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะคะ อย่างนี้เลย สามารถล็อกล้อได้เพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายนะคะ ล็อกล้อเนี่ยสามารถกดด้านล่างได้เลยนะคะ จะสามารถล็อกล้อได้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ อย่างนี้ก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ไหนแล้วนะคะ จะปลอดภัยต่อเด็กๆแล้วก็คุณแม่นะคะ ใช้งานได้สะดวกมากค่ะ มีช่องเก็บของที่ใหญ่นะคะ สามารถเก็บของส่วนตัวของเด็กๆได้ค่ะ ใส่ผ้าได้ แขวนผ้าก็ได้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ออปชั่นเสริมตรงนี้สามารถวางอ่างอาบน้ำเด็กได้เลยนะคะ เป็นพื้นที่ทั้งที่เปียกแล้วก็ที่แห้งได้ด้วยความที่วัสดุเนี่ยกันน้ำค่ะ แล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะคะ สามารถถอดเคลื่อนย้ายได้ คุณแม่จะวางแบบ สามอันก็ได้ฝั่งเดียวนะคะ สะดวกมาก เคลื่อนย้ายที่ไหนก็ได้นะคะ ในบ้าน ก็คือสามารถเข็นได้เลยนะคะ ข้างๆนะคะ ตรงนี้สามารถแขวนผ้าได้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ สามารถเก็บของใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะคะ หรือเป็นผ้าของใช้ส่วนตัวของเด็กๆนะคะ สามารถเก็บชั้นวางชั้นได้เลย ตรงนี้ค่ะ พื้นที่เก็บของค่อนข้างใหญ่มาก Bebeplay โต๊ะเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ ดีไซน์น่ารัก สีแบบมินิมอลเข้ากับบ้านทุกบ้านได้เลยนะคะ ก็คือสีหลักเนี่ยจะเป็นสีเทาขาวนะคะ ต้องบอกว่าเออดีไซน์เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านชิ้นหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยใช้ได้นานมากเลยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นวัสดุกันน้ำแล้วก็เป็นสินค้าพลาสติก food grade นะคะ ก็ถ้าแม่ๆคนไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ